มาติดตามข่าวกันต่อนะครับศาลอาญาอนุญาตให้ฝากขังแกนนำสองคนในเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติในคดีชุมนุมที่หน้าสนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินดอนเมืองครับหลังจากที่ยกคำร้องของผู้ต้องหาที่ยื่นคัดค้านการขอฝากขังของพนักงานสอบสวน ศาลอาญาอนุญาตให้ฝากขังนายไชยวัฒน์ สินสุวงศ์และนายสมบูรณ์ทองบุราณสองแกนนำเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติผู้ต้องหาคดีร่วมกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยชุมนุมหน้าสนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมืองผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วันตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง สามสิบ มกราคมหลังจากมีคำสั่งยกคำร้องของผู้ต้องหาที่ยื่นคัดค้านการยื่นขออำนาจศาลฝากขังของพนักงานสอบสวนว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากเห็นว่าพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาร้ายแรงกว่าความเป็นจริงและขาดพยานหลักฐานที่ชัดเจนทำให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาคดีล่าช้าทั้งๆที่คดีเกิดมานานกว่า สอง ปีและการสอบสวนได้เสร็จสิ้นไปแล้วจะอาศัยเหตุดังกล่าวมาฝากขังไม่ได้พนักงานสอบสวนนั้นต้องส่งสำนวนให้อัยการสั่งฟ้องภายในวันนี้ดังนั้นจึงไม่มีเหตุควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้แต่อย่างไรก็ตามนะครับว่าแม้ในท้ายคำร้องของพนักงานสอบสวนจะไม่ได้คัดค้านการประกันตัวแต่นายศักดิ์ชัยเข็มทองทนายความของผู้ต้องหาทั้งสองก็ยืนยันว่าผู้ต้องหาทั้งสองนั้นไม่ประสงค์จะยื่นคำร้องขอประกันตัวในชั้นศาลนอกจากจะยื่นคำร้องคัดค้านการขออำนาจศาลฝากขังของพนักงานสอบสวนก่อนที่ศาลนั้นจะมีคำสั่งยกคำร้องนี้ไปครับ
และในช่วงเช้าวันเดียวกันนี้นะคะพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนประธานสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยและแนวร่วมเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติเดินทางเข้ายื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของตำรวจชุดจับกุมนายไชยวัฒน์ สินสุวงศ์และนายสมบูรณ์ทองบุราณสองแกนนำเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติเนื่องจากขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกุมนั้นได้ใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุและทำร้ายร่างกายผู้ติดตามของทั้งสองคนด้วยจึงเชื่อว่าการเข้าจับกุมในครั้งนี้อาจมีคำสั่งมาจากนักการเมืองเพื่อทำให้นายไชยวัฒน์ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีเสื่อมเสียเกียรติโดยหวังว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะให้ความเป็นธรรมและสอบสวนข้อเท็จจริงให้กระจ่างว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและแจ้งข้อหาเกินกว่าเหตุหรือไม่หากดำเนินการล่าช้าทางเครือข่ายนั้นจะชุมนุมยืดเยื้อและรอสมทบการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันนางพรทิวาสุพัฒนุกูลผู้ติดตามนายไชยวัฒน์ซึ่งได้รับบาดเจ็บระหว่างการเข้าจับกุมของเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้นำซีดีบันทึกภาพขณะเกิดเหตุรวมทั้งบันทึกประจำวันของสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันที่ได้เข้าแจ้งความไว้นั้นมอบให้กับผู้สื่อข่าวตรวจสอบพร้อมทั้งแสดงแผล ฟกช้ำที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าอกด้านซ้ายที่แสดงให้เห็นว่าการทำหน้าที่ของตำรวจนั้นเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุ ด้านพลตำรวจตรีประวุฒิถาวรสิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติตัวแทนรับมอบหนังสือร้องทุกข์รับปากครับว่าจะนำเรื่องเสนอกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาต่อไปแต่เบื้องต้นเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้กระทำเกินกว่าเหตุเนื่องจากผู้ต้องหามีหมายจับและเมื่อตำรวจพบเจอแล้วเข้าแสดงหมายจับจึงมีสิทธิ์ที่จะจับกุมตามกฎหมายซึ่งหากผู้ต้องหาอยู่ในสภาพไม่พร้อมหรือขอผัดผ่อนการเข้ามอบตัวอาจมีการใช้สภาพบังคับได้ส่วนจะกระทำรุนแรงเกินกว่าเหตุหรือไม่จะต้องพิจารณาจากพยานหลักฐานอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง